สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมมาปล่อยปลานะครับ นี่ครับปลาที่หามาได้ เราไม่ได้กินทุกตัวนะครับถ้ามันไม่ตายเราก็ปล่อยนะครับ ครับผมให้มันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเอามาปล่อยอีกหนองหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้ปลาเข็งครับปลาหมอปลาหมอปลาไทยเรียกว่าปลาหมอปลาผมเรียกเป็นปลาเข็งนะครับ ลงไปเลย ลงไปแล้ว นะครับผมลงไปแล้ว ตัวนี้ตายไหมเนี่ย ตัวนี้ไม่ตาย ปุ๊บ เอามันลอยอยู่อ่ะตัวนั้นไหมตัวนี้ตายบ่ตัวตายบ่ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่เอา เอาลงไปดิ โอ้ตุ้มไปเลยครับ ตุ้มไปเลยหล่นไปเลย นี่นะครับ คัดเลือกคัดเลือกมัน นี่ปลาอันนี้ปลาสลิด ปลากิเดิดปลาสลิด ภาษาไทยก็เรียกว่าปลากระดี่นะครับปลากระดี่ได้น้ำนะครับปลากระดี่อ่าปลากระดี่ไปแล้ว ปลาสลิดนี่ก็ปลาสลิดนะครับ นี่ ไม่ตาย ตายก็หลายคือกันตัวนี้ไหม ตัวนี้ตายไหมไม่ตาย ลงไปแล้วตัวนี้ตายไหม ไม่ตาย จับตัวที่ไม่ตาย ปุ๊บหล่นลงไป อ่ะตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ลงไป ปู้ เอา ตัวนี้ไม่ตายแน่นอน ปล่อยปุ๊บ นี่ ลงไปอย่างสวย ตัวนี้ตายไหม ตัวนี้ ฟู่ โอ้ไม่ตาย ตัวนี้ตายนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เก็บไว้เอาไปปิ้งนะครับ เก็บไม่ทันมันก็ตายแล้ว ดูตัวนี้ครับตัวนี้จะตายไม่รอดหรือเปล่าตัวนี้ ไม่แน่ใจเอ้าไปได้เฉยเลย สองตัวนี้ตายแล้วสองตัวนี้ไม่เหลือแล้วครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่เนี่ย นี่ได้อยู่ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เหมือนจะไปหรือไม่ไปเนี่ยเหมือนจะไม่รอด ทิ้งดูก่อนโอ้ยรอดเฉยเลย นะ เอา ตัวนี้ เหมือนรอดไหมวะเอ้าเหมือนมันลอยอยู่เด้มันคือบ่เอา คือบ่เหนียว มันลอยอยู่ไหม นะ ตัวนี้รอดอยู่มั้ง เออรอดอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะรอด ลงไป ตัวนี้รอดครับตัวนี้รอดไม่เป็นไรลงไป อ่า ดูเพลินๆลงไปแต้ว ตัวนี้แข็งคือดื้อเลย แข็งก็คือตายแล้วตัวได้แข็งอ่ะ ตัวนี้รอดแน่ๆลงไปโน่น เอ้า ตายตัวหนึ่งวะ ตัวนั้นตายวะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะค่อยสิตักได้ ตอนนั้นคือดิ้นอยู่ คือซกดิ้นอยู่
โอ้
นั่นน่ะ มันลอยขึ้นมา
มันตายแล้วตัวนั้น
ตายแล้ว อ๋อ ตอนนั้นคือซกรอดอยู่ นี่ตัวนี้รอดอยู่
ไปขวานบักตัวตัว
นี่ตัวนี้รอด เบิ่งดีแล้วเด้ว่ามันรอดนะ เดี๋ยวค่อยปล่อยมันลงไป เออ
ตัวไหนมันร้อยกัน
ปล่อยมันไปอยู่ถือกอยู่ว่าหั่นน่ะ ปล่อยถือกอยู่ แต่มันเป็นตารอดไง มันดิ้นอยู่ไง เอา เอาตัวนี้เหรอ เนี่ยมัน มันลอยอยู่ไหม มันบ่ลอยไหม มันก็ไปหาได้ไกลปานใด เนี่ยตัวนี้ด้วย เออ อืม ดีดดีแท้วะ กระดิ้นอยู่ไหม กระดิ้นดีดดัง เออ ถึกมือเขาอยู่ ปลาดุกก็มีเด้อเนี่ย เอ้า ปลาคอก็มีเด้อเนี่ยแม่ อย่างมันไป บางตัวมันก็ไปบ่ทันได้ไกล บางตัวมันก็ไปทันได้ไกล เอ้า มันคือ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ปลาเข็งเนี่ย ปลาดุกปล่อยบ่แม่ ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่เท่าใดดอก ตัวแบบ ตัวแบบพอเท่าๆอ่ะ บ่ทันได้น้อยอีหลีอะ บ่แม่นเท่าดอก ตัวน้อยเลยแหละ ตัวแบบ เออ เนี่ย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  เนี่ย จับบ่ได้แล้ว เออ เออ อืม มันดีดมือเราว่ะ มันดีดมือเราแม่ นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่มันต้องดิ้นแบบนี้ ต้องดิ้นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ปลาดุก ตุ๋มลงไปแล้ว แข็งแล้ว เนี่ย ปลาคอกับตัวปะเนี่ย เอา เนาะ อ๋อ นี่นี่นี่ไปลงไปอีกตัวนึง ไปแล้ว จังใดกันแท้เนี่ย โอ้ร้อยอยู่ ทรงสิบว่าร้อยนี่ อืม เอาดินเสยเลย ผมว่าจะสิบ่เหลือแล้ว ดินเสยเลย เอา จังใดกันแท้ แข็ง หมดแล้ว มันตัวมันเก็บบ่ทันมันตาย นี่นะครับ ตกไปแล้วตัวใหญ่มาก ทีนี้ตายเสียดายมากเลย ตัว ตัวใหญ่มาก ตายเฉยเลย
วิ่งกินข้าวเดียวกับ
ก็อยากปิ้งอยู่แล้ว นี่ครับตัวตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ ลงไปตุ้มเลย นี่ครับ วันนี้ปล่อยปลาช่อนนะครับ ปลาข้อนะครับ ปลาช่อนลงไปแล้ว ตายเยอะมากเลยครับ เหมือนไม่ได้เอามาปล่อยเลยครับ เก็บไว้ โอ้ ไม่คิดว่ามันจะตายเนาะ มันขึ้นมามันตายเลยเฉยเลย ตายเยอะ เสียดาย ว่าจะเอามาปล่อยหมดนะครับ แต่มันตายก่อน มันไม่ค่อย ทีหลังก็จะจำไว้เลย ต้องเอารีบเอามาปล่อย ไม่ไหวเลยแบบเนี้ย หลังต้องรีบเอามาปล่อย โอเคครับ คลิปนี้มีอะไรมาก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ